เคยรู้สึกท้อกับการต้องมีวินัยแบบเป๊ะๆทุกวันกันไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอีกแนวทางหนึ่งที่มันยั่งยืนกว่ามาก นั่นก็คือวินัยที่ยืดหยุ่นครับ ซึ่งผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการสร้างนิสัยไปเลยก็ได้นะ ลองนึกภาพตามนะครับ วางแผนชีวิตมาอย่างดีเลย ตื่นเช้าออกกำลังกาย กินคลีน เป๊ะทุกอย่าง แต่แล้วแค่มีอะไรผิดแผนไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ ความรู้สึกว่าพังหมดแล้ว มันก็แล่นเข้ามาในหัวทันที แล้วก็นั่นแหละครับ ล้มเลิกไปเลย อ่า ไอ้วงจรนี้เลยครับ ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี มันน่าหงุดหงิดมากนะ คือเริ่มจากการตั้งเป้าซะสูงลิ่ว ซึ่งมันก็สร้างความเครียดให้เราโดยไม่รู้ตัว พอพลาดไปแค่นิดเดียว โอ้โห รู้สึกผิดหวังในตัวเองสุดๆ แล้วสุดท้ายก็ยอมแพ้ วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆครับ โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้ต้นตอจริง ๆ ของปัญหาเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ มันคือกับดักทางความคิดที่ทรงพลังมากๆเลยครับ รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้เราล้มเหลวซ้ำๆซากๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ความขี้เกียจเลยก็ได้นะ แต่เป็นสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า all or nothing thinking ครับ หรือแปลง่ายๆก็คือ ความคิดแบบเหมารวม แบบถ้าไม่ร้อยก็ขอเป็นศูนย์ไปเลย ไม่มีตรงกลาง พูดให้เห็นภาพก็คือ ในหัวของเรามันมีแค่ สอง อย่างครับ คือไม่สมบูรณ์แบบก็ล้มเหลวไปเลย ไม่มีพื้นที่สีเทาๆสำหรับคำว่าพยายามได้ดี หรือมีความคืบหน้า ซึ่งความคิดแบบนี้แหละครับ ที่อันตรายมากๆกับการสร้างนิสัยในระยะยาว เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับว่า วินัยที่มันตึงเปรี๊ยะเนี่ย มันก็เหมือนแก้วใบสวยๆเนี่ยแหละครับ คือดูภายนอกมันก็แข็งแรงนะสวยงามแต่เปราะมากครับ พอเจอแรงกระแทกจากชีวิตจริงที่เราควบคุมไม่ได้เข้ามา ปังเดียวแตกละเอียดเลยครับ เหลือทิ้งไว้แค่ความรู้สึกผิดหวัง และผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า What-the-Hell Effect ครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยแบบบ้านๆก็คือ ปรากฏการณ์ช่างมันเถอะ อารมณ์แบบหลุดกินคุกกี้ไปชิ้นหนึ่งในหัวก็คิดเลย ไหนๆก็พังแล้วนี่หว่างั้นก็กินให้หมดกล่องไปเลยแล้วกัน เคยเป็นการไหมครับ นี่แหละครับ คือการที่ความผิดพลาดเล็กนิดเดียว มันบานปลายไปสู่การล้มเลิกทุกอย่าง เอาละครับ พอเรารู้จักศัตรูของเราแล้ว ทีนี้มาดูทางออกกันบ้างครับ กับปรัชญาใหม่ที่มันแข็งแกร่งกว่า และก็ใจดีกับเรามากกว่าด้วย อยากให้ลองถามตัวเองดูเล่นๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราลองเปลี่ยนโฟกัสจากการที่ต้องทำให้ได้ดีที่สุดในทุกๆวัน มาเป็นการแค่ได้ทำในทุกๆวันแทน แค่ปรับมุมมองนิดเดียว ผมว่าความสำเร็จมันดูใกล้เข้ามาเยอะเลย เนี่ยครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลย จากภาพซ้ายที่เป็นแก้วที่พร้อมจะแตกทุกเมื่อ เราเปลี่ยนมาเป็นต้นไผ่ทางขวาดีกว่าไหมครับ คือมันยอมลู่ตามลมพายุนะ มันงอได้ แต่มันไม่หักครับ พอพายุผ่านไปมันก็กลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิม นี่แหละครับหัวใจของวินัยที่ยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นหัวใจของมันก็คือการเปลี่ยนโฟกัสครับ จากที่เคยมองว่าต้องหนักต้องเข้มข้นอย่างเดียว มาเป็นการเน้นความถี่ หรือการได้ทำแทน วินัยแบบเก่าอาจจะบอกว่าต้องวิ่งให้ได้ สิบ โล แต่วินัยที่ยืดหยุ่นจะบอกว่าแค่ได้ขยับตัวก็พอแล้ว แม้จะเป็นแค่การเดิน สิบ นาทีก็ตาม หลักการง่ายๆ มีแค่ สอง ข้อเองครับ ข้อแรก ความสม่ำเสมอต้องมากกว่าความหนักเบา และข้อ สอง อันนี้สำคัญมาก คือฟังร่างกายตัวเองบ้างครับ วันไหนพลังเยอะก็จัดเต็มไปเลย แต่วันไหนที่เหนื่อยที่ป่วย ก็แค่ทำเบาๆ พอให้ได้ทำเพื่อประคองนิสัยของเราไว้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองเลย เพราะทุกครั้งที่เราได้ทำไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันคือการสะสมชัยชนะเล็ก ๆ ครับ และมันคือการตอกย้ำกับสมองของเราอยู่ทุกวันว่า เฮ้ย เราเป็นคนมีวินัยนะ เราไม่เคยขาดเลยสักวัน ซึ่งมันช่วยรักษาแรงผลักดันได้ดีกว่าการทุ่มสุดตัวแล้วก็หมดไฟเยอะเลยครับ โอเค ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูเครื่องมือที่จับต้องได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงกันเลยดีกว่า กลยุทธ์นี้เรียกว่าพื้นและเพดานครับ คือปกติเวลาเราตั้งเป้าเนี่ย เรามักจะตั้งแค่เพดานใช่ไหมครับ คือเป้าหมายสูงสุดที่เราฝันไว้ แต่กลยุทธ์นี้บอกว่าเฮ้ยเราต้องตั้งพื้นด้วย คือเป้าหมายขั้นต่ำสุดๆสำหรับวันที่ชีวิตมันไม่เป็นใจ วิธีการก็ง่ายมากครับ หนึ่ง. ตั้งเพดานของเราก่อนเลย วันที่ดีที่สุด เราอยากทำอะไร สอง. กำหนดพื้นครับ วันที่แย่ที่สุดในชีวิต ขอแค่นิดเดียวที่เราจะทำคืออะไร ส่วนระหว่างทางก็ปรับระดับความหนักเบาไปตามสถานการณ์ในชีวิตจริงครับ ดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดมากเลย สมมติเรื่องออกกำลังกาย เพดานอาจจะเป็นเข้ายิมหนึ่งชั่วโมง แต่พื้นเนี่ยอาจจะแค่วิดพื้นข้างเตียง สิบ ทีก็พอแล้ว หรือการอ่านหนังสือ เพดานคืออ่านจบหนึ่งบท แต่พื้นคือขอแค่อ่านหนึ่งหน้าก็พอ ง่ายไหมล่ะครับ มันง่ายซะจนแทบไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำเลย และนี่คือกฎเหล็กเพียงข้อเดียว ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าวันนั้นจะแย่แค่ไหน เราต้องทำให้ถึงพื้นของเราให้ได้เสมอ ห้ามทำต่ำกว่าพื้นเด็ดขาดครับ เพราะการที่เรายังทำตามพื้นได้ในวันที่เราไม่มีแรงเนี่ย มันคือการรักษาโมเมนตัมมาไว้ครับ มันทำให้เราได้รู้สึกภูมิใจเล็กๆ ก่อนนอนว่า อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ศูนย์นะเว้ย ซึ่งไอ้ความรู้สึกเล็กๆ เนี่ยแหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับวันพรุ่งนี้ เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วได้เวลาเอาแนวคิดทั้งหมดนี้ไปลงมือทำกันแล้วครับ สุดท้ายอยากให้จำภาพนี้ไว้นะครับว่า วินัยเนี่ยมันไม่ใช่การเดินไต่ลวดเส้นเล็ก ๆ ที่พร้อมจะตกลงมาตลอดเวลา แต่มันคือถนนกว้างๆครับที่มีพื้นที่ให้เราได้ทั้งเดิน วิ่ง หรือแม้แต่วันที่แย่มากๆ ก็อาจจะแค่คลานไป แต่ขอแค่ให้เรายังคงมุ่งไปข้างหน้าก็พอ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับ ตอนนี้เลยลองนึกถึงเป้าหมายสักอย่างหนึ่งที่ทำทำเลิกเลิกมาตลอด แล้วตอบให้ได้ว่าพื้นของเป้าหมายนั้น คืออะไร การกระทำที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุดที่ไม่มีข้ออ้างว่าจะทำไม่ได้ นั่นแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ของการสร้างวินัยที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง